สวัสดีครับวันนี้ Sandto Shop จะมา พาน้องๆมาดูการใส่ผ้าเบรกนะครับผมของ อีซูซุดีแม็ค ตัว All New นะครับผม ตัวนี้ ตัว 2023 นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันครับผมเดี๋ยวผ้าเบรกกัน เรามาดูตรงนี้จะได้เห็นชัดๆนะครับผม ตัวนี้อยู่ไหน ตัวนี้จะอยู่ท่านี้ แสดงว่า ไอ้สปริงนี้หายอ่ะดิ สปริงนี้หายไปแล้ว นะ สปริงนี้หาย มันจะมีสปริงแบบนี้ครับผม เราดูนะเอาเข้ามาใกล้ ไอ้ปลายเนี้ยจะจิ้มเข้าไปฝั่งนี้ แล้วก็มางัดกับตัวงอๆตรงนี้ครับผม แล้วก็มันก็จะอยู่ตรงกลางแบบนี้ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันก็จะอยู่ตรงกลางแบบนี้ ไอ้ผ้าเบรกเป็นร่องเนี่ย ไอ้ตรงนี้ที่เป็นร่องเนี่ย ก็คือมันจะไปติดกับสปริงนะครับผมก็ดันเข้าไป นะครับผมแต่ว่าคันนี้ผ้าเบรกหมด สปริงมันหายไปนะครับผมข้างหนึ่งเหลือข้างหนึ่งครับผม แล้วก็จะใส่แบบนี้ครับผม เดี๋ยวนะเอากล้องมาใกล้ ก็ใส่แบบนี้ ตัว สปริงจะเข้าไปอยู่ในร่อง โอ้ย เข้าคนละทางเหรอ อ๋อมันต้องทางนี้ ผิดทาง แบบนี้ครับผม เนี่ย สปริงจะเข้าไปอยู่ในร่องนะครับผมสังเกตดู เราไม่ได้เอาสปริงเสียบในผ้าเบรกนะ สปริงจะเข้าไปอยู่ในร่องเอง แต่ว่ามันก็จะติดเงี่ยงตรงนี้นะ ทำไมแน่นจังเลย อ่ะ โอ้ยเลย ฝั่งนี้ไม่เข้า อุ้ยเปื้อนกางเกงหมดแล้ว แบบนี้ นะครับผม เห็นไหมสปริงจะเข้าไปอยู่ในร่อง นี้ สปริงจะเข้าไปอยู่ในร่องนี้ มันก็จะดันเข้าไปเองนะครับผมเราใส่แบบนี้ นะครับผม ฝั่งนี้ก็จะมีสปริงแต่ว่า มันหายนะครับผม ก็แบบนี้ครับผมก็การใส่สปริงนะครับผมการใส่ สปริงแล้วก็ผ้าเบรกครับผมของ Isuzu D-Max All New 2023 ครับผมจะเป็นแบบใหม่ครับผม ก็มีสปริงมาด้วย นะครับผมเผื่อน้องๆถอดออกแล้วไม่ได้สังเกตนะผมใส่ไม่ถูกนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผม โอเค